เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ต่อไปข้อที่ 24 นะครับ กำหนดให้ A มีค่าเท่ากับไซน์ของมุม 44.5 องศา และ B มีค่าเท่ากับไซน์ของมุม 55.5 องศา และ C มีค่าเท่ากับ AB ทั้งหมดยกกำลังสอง จงหาว่า 1 ลบ a กำลัง6ลบ b กำลัง6คูณอยู่กับ a กำลัง8บวก b กำลัง8ลบ a กำลัง10ลบ b กำลัง10มีค่าเท่ากับข้อใดต่อไปนี้นะครับ A 3c กำลัง2ลบ 9c กำลัง3 B 3c กำลัง2ลบ c กำลัง3 C 3 9 9c กำลัง2ลบ 3c กำลัง3และ D dog นะครับ 9c กำลัง2ลบ 9c กำลัง3โอเคนะครับแนวคิดในการทำโจทย์ข้อนี้นะครับอันดับแรกเนี่ยเราต้องสังเกตความสัมพันธ์ก่อน ระหว่าง A กับ B A มันคือไซน์ของมุม 44.5 องศานะครับ B มันคือไซน์ของมุม 55.5 องศา ซึ่ง 44.5 บวกอยู่กับ 55.5 จุด บวกอยู่กับ 55.5 เนี่ยมันกลายเป็น 90 พอดีเลยเห็นไหมครับ และเนื่องจากอะไรครับเนื่องจากไซน์ของมุมเซตาก็ย่อมมีค่าเท่ากับ cos ของมุม 90 ลบเซตาถูกไหมครับเนื่องจากว่ามันเป็น co-function กัน เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าไซน์ของมุม 44.5 นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ cos ของมุม 55.5 นะครับ แบบนี้นั่นเอง หรือว่าอาจจะบอกได้ว่าไซน์ของมุม 55.5 นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ cos ของมุม 44.5 องศานั่นเองเนาะนะครับ สมมุติว่าพี่ใช้กรณีหลังแล้วกัน เพราะฉะนั้น b ก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย b ก็จะมีค่าเท่ากับ cos ของมุม 44.5 องศานั่นเองนะครับ a ก็คือไซน์ของมุม 44.5 องศา ความสัมพันธ์แรกที่เราควรจะรู้นะครับ ที่เราควรจะเขียนขึ้นมาเลยนะครับคือ a กำลังสองบวก b กำลังสองนั้นมีค่าเท่ากับ 1 เพราะว่ามาจากไซน์กำลังสองของมุมใดๆบวก cos กำลังสองของมุมใดๆนั้นจะมีค่าเท่ากับ 1 เสมอนะครับ เป็นสมการตัวแรกเลยที่เราควรเขียนขึ้นมา อันดับต่อมานะครับเราก็ลองดูว่าเอ้ยเราต้องการหาค่าของอะไรเอ่ย1ลบ a กำลัง6 ใส่วงเล็บให้มันนิดนึงนะครับก้อนด้านหลังก็เหมือนกัน a กำลัง8บวกอยู่กับ b กำลัง8ลบอยู่กับ a กำลัง10บวก b กำลัง10นะครับ อ่ะพี่ทำแบบ พี่อาจจะทำให้เราดูหลายๆแบบนะครับเพื่อทำให้เราเกิดไอเดียมากขึ้นนะครับ เริ่มต้นนะครับ จาก a กำลัง2บวก b กำลัง2เนี่ยมีค่าเท่ากับ1สิ่งเราสามารถทำได้ก็คืออย่างเช่นสามารถยกกำลังสองสองข้างได้ พอยกกำลังสองสองข้างปุ๊บเราก็ได้ว่ากลายเป็นหน้ากำลัง2บวก2หน้าหลัง บวกหลังกำลัง2คือ b กำลัง4มีค่าเท่ากับ1ถูกไหมครับ ก็เลยได้ออกมาว่า a กำลัง4บวกด้วย b กำลัง4นะมีค่าเท่ากับ1ลบ 2a กำลัง2 b กำลัง2นะครับ a กำลัง2 b กำลัง2คือ ab ทั้งหมดยกกำลัง2นั่นเองนะครับซึ่งมันตรงกับอะไรเอ่ยมันตรงกับ c ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นได้ออกมาแล้วนะครับตัวแรกก็คือ a กำลัง4บวก b กำลัง4นั้นมีค่าเท่ากับ1ลบ 2c กำลัง2อันดับต่อมาครับ พี่สมมุติว่าพี่อยากจะหา a กำลัง8บวก b กำลัง8ก็กำลัง2เลยถูกไหมครับ a กำลัง4บวก b กำลัง4เท่ากับ1ลบ 2c กำลัง2ก็จับก้อนนี้จับยกกำลัง2ทั้งสองข้างเลยนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับก็ได้ว่ากลายเป็นหน้ากำลัง2คือ a กำลัง8บวกอยู่กับ2หน้าหลังคือ a กำลัง4 b กำลัง4บวกอยู่กับหลังกำลัง2คือ b กำลัง8มีค่าเท่ากับ1ลบอยู่กับอะไรครับหน้าลบหลังทั้งหมดยกกำลัง2หน้ากำลัง2ลบ2หน้าหลังนะครับคือ 4c กำลัง2บวกหลังกำลัง2คือ 4c กำลัง4เพราะฉะนั้น a กำลัง8บวก b กำลัง8นะครับก็จะมีค่ากับ1ลบ 4c กำลัง2บวกอยู่กับ c ตรงนี้นะครับ a b ทั้งหมดยกกำลัง2คือ c เนาะนะครับพี่เขียนผิดนะครับ ตรงนี้ ab ทั้งหมดยกกำลังสองมันคือแค่ตัว c ตัวเดียวเนาะไม่มีกำลังสองนะครับไม่มีกำลังสองเนาะ อันนี้ก็ต้องกลายเป็น1ลบ 4c นะครับบวกกับ 4c กำลังสองนะครับเนาะ c ตัวเดียวแล้วก็อันนี้คือ 4c กำลังสองเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ย้ายข้างมาลบ 2a กำลัง4 b กำลัง4นะครับ a กำลัง4 b กำลัง4มันก็คือ c กำลัง2นั่นเอง ก็จะได้ออกมากลายเป็น1ลบ 4c บวกอยู่กับ 2c กำลัง2นะครับ อ่ะได้ออกมาตัวแรกแล้วนะครับเราก็ตั้งไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน ทีนี้เราต้องหาอีก2ตัวนะครับอีก2ตัวคือ a กำลัง6บวก b กำลัง6กับ a กำลัง10บวก b กำลัง10นะครับ พี่จะเริ่มหาจากa กำลัง6บวก b กำลัง6ก่อน เนื่องจากอะไรครับ เนื่องจาก a กำลัง2บวก b กำลัง2คูณอยู่กับ a กำลัง4บวก b กำลัง4นั้นมีค่าเท่ากับ พี่รู้ว่ามัน a กำลัง2บวก b กำลัง2เนี่ยมีค่าเป็น1 a กำลัง4บวก b กำลัง4เนี่ยมีค่าเป็น1ลบ 2c นะครับ พี่ก็จับคูณกันแบบนี้เลย แล้วฝั่งซ้ายมือแล้วก็คูณกระจายออกมาครับ กลายเป็น a คูณ a กำลัง4ก็กลายเป็น a กำลัง6 b กำลัง2คูณ b กำลัง4ก็กลายเป็น a กำลังก็กลายเป็น b กำลัง6นะครับ จับไปด้วยกัน อีก2ตัวนะครับก็คืออะไรเอ่ย ก็คือ a กำลัง2 b กำลัง4แล้วก็บวกอยู่กับ a กำลัง4 b กำลัง2มีค่าเท่ากับ1ลบ 2c a กำลัง6บวก b กำลัง6ก็ลอกมาเหมือนเดิมนะครับ บวกอยู่กับก้อนนี้มีตัวร่วมเนาะ ก็คือ a กำลัง2 b กำลัง2ดึงออกมาก็จะเหลืออะไรครับ เหลือ a กำลัง2บวก b กำลัง2ซึ่ง a กำลัง2บวก b กำลัง2นั้นมีค่าเท่ากับ1นั่นเอง a กำลัง2คูณ b กำลัง2ตรงนี้ก็คือ c ถูกไหมครับ ก็จะได้ว่า a กำลัง6บวกอยู่กับ b กำลัง6ตรงนี้มีค่าเท่ากับ1ลบ 3c นั่นเองนะครับ โอเคเนาะ เก็บไว้เป็นสมการตัวต่อมาครับ ตัวสุดท้ายที่เราต้องการหาคือ a กำลัง10บวก b กำลัง10นะครับ a กำลัง10บวกอยู่กับ b กำลัง10พี่เอามาจากอะไรดีครับ พี่ใช้ a กำลัง6บวก b กำลัง6กับ a กำลัง4บวก b กำลัง4แล้วกันเนาะนะครับ a กำลัง6บวก b กำลัง6คือ1ลบ 3c a กำลัง4บวก b กำลัง4ก็คือ1ลบ 2c ถูกไหมครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับก็กระจายเข้ามาเหมือนเดิม ก็จะได้ว่ากลายเป็น a กำลัง10บวกอยู่กับ b กำลัง10ก็คือมาจาก a กำลัง6คูณอยู่กับ a กำลัง4แล้วก็ b กำลัง6คูณอยู่กับ b กำลัง4เนาะ มีอีก2ตัวที่พี่ยังไม่ได้เขียนนะครับก็คือ a กำลัง6คูณอยู่กับ b กำลัง4แล้วก็ b กำลัง6คูณอยู่กับ a กำลัง4นะครับแบบนี้เลย ฝั่งขวามือนะครับเที่ยวนี้ลองกระจายแล้วนะครับ1คูณ1ได้1นะครับลบ 3c ลบ 2c ก็กลายเป็นติดลบ 5c บวกอยู่กับ 6c กำลัง2 a กำลัง10บวก b กำลัง10ก็ลอกมานะครับตัวต่อมาเนี่ยมีตัวร่วมเนาะ พี่ก็ดึงอะไรออกได้ดึง a กำลัง4 b กำลัง4ออกมาได้ถูกไหมครับ ก็จะเหลือแค่ a กำลัง2บวก b กำลัง2ซึ่งมีค่าเท่ากับ1ฝั่งซ้ายมือก็ลอกมาครับ1ลบ 5c บวก 6c กำลัง2 a กำลัง4 b กำลัง4มันก็คือ c กำลัง2ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น a กำลัง10บวกอยู่กับ b กำลัง10นะครับก็จะมีค่าเท่ากับ1ลบ 5c บวก 5c กำลัง2นั่นเอง เป็นสมการสุดท้ายเนาะนะครับ โจทย์ต้องการค่าของอะไรเอ่ยครับ ต้องการค่าของ1ลบ a กำลัง6บวกอยู่กับ b กำลัง6ใช่ไหมครับใส่วงเล็บให้มันนิดนึงดึงตัวร่วม ข้างหลังก็คือ a กำลัง8บวกอยู่กับ b กำลัง8ใช่ไหมครับลบอยู่กับ a กำลัง10บวกอยู่กับ b กำลัง10แทนค่าอย่างเดียวเลยนะครับแทนค่าอย่างเดียวเลย a กำลัง6บวก b กำลัง6เป็น1ลบ 3c ใช่ไหมครับเป็น1ลบ 3c a กำลัง8บวก b กำลัง8ครับก็คือ1ลบ 4c บวก 2c กำลัง2ลบอยู่กับ a กำลัง10บวก b กำลัง10ครับ ก็คือก้อนนี้เลย1ลบ 5c บวก 5c กำลัง2ก้อนแรกครับ1ลบด้วยลบ1ลบด้วย1ลบ 3c ก็กลายเป็น 3c ก็ต่อมาครับ1ลบ1ก็กลายเป็น0ลบ 4c ติดลบด้วยลบ 5c ก็กลายเป็น c ตัวเดียวนะครับ 2c กำลัง2ลบ 5c กำลัง2ก็กลายเป็นลบ 3c กำลัง2กระจายเข้ามาเลยนะครับ 3c คูณ c ก็กลายเป็น 3c กำลัง2 3c คูณลบ 3c กำลัง2ก็กลายเป็นติดลบ 9c กำลัง3เรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถเขียนในเทอมของ c ได้ ก็ตรงกับช้อย ข้อ A เลยนะครับช้อย A เลย ทีนี้แนวคิดนี้มันค่อนข้างวุ่นวายและซับซ้อนใช่ไหมนะครับมันต้องอาศัยในการจัดรูปทางวิชาคณิตเยอะ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่า เรามองเห็นความสัมพันธ์อะไรบางอย่างเนี่ยอาจจะช่วยในการลดรูปให้มันง่ายขึ้นได้นะครับ เรามาลองดูกันดีกว่านะครับแนวคิดที่2ทำคล้ายๆเดิมเลยนะครับแนวคิดที่2เพียงแต่ว่าจัดรูปให้มันง่ายขึ้นหน่อย a กำลัง2บวก b กำลัง2นะครับก็ต้องอาศัยว่ามีค่าเท่ากับ1เหมือนเดิมเนาะนะครับ ทีนี้พี่จะเริ่มหาจาก a กำลัง6บวก b กำลัง6ก่อนแต่พี่ไม่ ค่อยๆทำละพี่กำลัง3เลยนะครับพี่ไม่ค่อยๆกำลัง2ใช่ไหมพี่ยกกำลัง3ไปเลยนะครับ แล้วก็ใช้สูตรหน้าบวกหลังทั้งหมดยกกำลัง3ใช่ไหมครับมันก็คือหน้ากำลัง3บวก3หน้ากำลัง2หลัง บวก3หน้าหลัง กำลัง2บวกด้วยหลังกำลัง3นะครับมีค่าเท่ากับ1 a กำลัง6บวก b กำลัง6นะครับก็จับไว้ด้วยกัน บวกอยู่กับ3นะครับ ดึงตัวร่วมออกมาได้เนาะก็คือดึง 3a กำลัง2 b กำลัง2ออกมาได้ถูกไหมครับ ก็จะเหลือแค่ a กำลัง2บวก b กำลัง2มีค่าเท่ากับ1แบบนี้เนาะ a กำลัง2บวก b กำลัง2มีค่าเท่ากับ1ใช่ไหมครับก็เขียนมา แล้วก็ a กำลัง2คูณ b กำลัง2ก็คือ c ก็กลายเป็น a กำลัง6บวก b กำลัง6นั้นมีค่าเท่ากับ1ลบ 3c นั่นเอง โอเคเนาะนะครับ อันดับต่อมาครับ a กำลัง8บวกอยู่กับ b กำลัง8ลบอยู่กับ a กำลัง10ลบ b กำลัง10ก้อนนี้พี่ก็ทำพร้อมๆกันเลย พี่เอา a กำลัง8กับ a กำลัง10มาไว้ด้วยกันครับ แล้วก็เอา b กำลัง8กับ b กำลัง10มาไว้ด้วยกัน ดึง a กำลัง8ออกมาเป็นตัวร่วมครับก็จะเหลืออะไรเอ่ยก็จะเหลือ1ลบ a กำลัง2เอา b กำลัง8ดึงออกมาครับก็จะเหลือ1ลบ b กำลัง2ทีนี้1ลบ a กำลัง2เนี่ย1ลบ a a a มันคืออะไรเอ่ย a มันคือ a เรากำหนดให้มันเป็น sin ถูกไหมครับ1ลบ sin กำลัง2มันก็คือค่า cos นั่นเองและ cos คืออะไร cos ก็คือ b หรือจริงๆแล้วมาจาก a กำลัง2บวก b กำลัง2เป็น1ก็ได้นะครับ1ลบ a กำลัง2มันก็คือ b กำลัง2นั่นเอง เหมือนกันครับ b กำลัง8คูณอยู่กับ1ลบ b กำลัง2 1ลบ b กำลัง2ก็คือ a กำลัง2นั่นเอง อ่ะทีนี้ก็ง่ายแล้วนะครับทีนี้ก็ง่ายแล้ว a กำลัง8คูณ b กำลัง2บวก b กำลัง8คูณ a กำลัง2ก็มีตัวร่วมอีกเหมือนกันมันคือ a กำลัง2 b กำลัง2ถูกไหมครับ ดึงออกมาก็จะเหลือ a กำลัง6แล้วก็ b กำลัง6 a กำลัง2คูณ b กำลัง2มันก็คือ c ถูกไหมครับ a กำลัง6 b กำลัง6ก็คือ1ลบ 3c เรียบร้อยแล้วนะครับเรียบร้อยแล้ว เพราะนั้นโจทย์ต้องการอะไรเอ่ย ต้องการค่าของ1ลบ a กำลัง6บวก b กำลัง6ถูกไหมครับแล้วก็คูณอยู่กับ a กำลัง8บวก b กำลัง8ลบ a กำลัง10ลบ b กำลัง10ก็จะได้ออกมานะครับมีค่าเท่ากับ1ลบ a กำลัง6 b กำลัง6ก็คือย้ายข้างมาลบแล้วก็ย้าย 3c ไปก็คือมีค่าเท่ากับ 3c เลยเนาะ คูณอยู่กับอะไรครับคูณอยู่กับ c คูณ1ลบ 3c นั่นเอง มี c 2ตัวนะครับคูณกันก็กลายเป็น 3c กำลัง2คูณอยู่กับ1ลบ 3c กระจายเข้ามานะครับก็กลายเป็น 3c กำลัง2ลบอยู่กับ 9c กำลัง3นั่นเองเป็นคำตอบนะครับตรงกันเนาะ ถ้าทำแนวคิดที่ 2 แบบนี้เนี่ย เราก็อาศัยแค่หาแค่ค่าของ a กำลัง6บวก b กำลัง6เท่านั้นเองนะครับ ที่เหลือก็คือสามารถจัดรูปให้อยู่ในฟอร์มของ a กำลัง6บวก b กำลัง6ได้ ก็จะง่ายขึ้นเยอะ นะครับเนาะ ตอบ choice A เหมือนกันนะครับ สรุปแนวคิดอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับโจทย์ข้อนี้ a มันคือค่าไซน์ของมุม 44.5 องศา b คือไซน์ของมุม 55.5 องศา ถ้าสังเกตนิดนึง b มันก็คือ cos ของมุม 44.5 องศาถูกไหมครับ และก็ความสัมพันธ์ของ a กับ b ก็คือ a กำลัง2บวก b กำลัง2นั้นจะมีค่าเท่ากับ 1 นั่นเอง แนวคิดที่1นะครับก็คือเราค่อยๆหา a กำลัง6บวก b กำลัง6หา a กำลัง8บวก b กำลัง8แล้วก็ a กำลัง10บวก b กำลัง10นะครับ ค่อยๆหาทีละก้อนเลย แล้วก็จับมาดำเนินการตามปกติ วิธีการหานะครับ a กำลัง8บวก b กำลัง8เนี่ยก็คือได้จากการกำลัง2ก่อน พอกำลัง2ครั้งหนึ่งก็จะกลายเป็น a กำลัง4บวก b กำลัง4แล้วก็อยู่ในฟอร์ม ของ c เห็นไหมครับ กำลัง2อีกครั้งหนึ่งก็ได้ออกมากลายเป็น a กำลัง8บวก b กำลัง8ก็อยู่ในฟอร์มของ c เช่นเดียวกัน ทีนี้อยากหา a กำลัง6เนี่ย a กำลัง6บวก b กำลัง6ก็อาจจะเอา a กำลัง2บวก b กำลัง2มาเป็นวงเล็บ1คูณอยู่กับ a กำลัง4บวก b กำลัง4ก็ได้เป็นอีกวงเล็บ1นะครับก็กลายเป็น1คูณอยู่กับ1ลบ 2c จะออกมากลายเป็น a กำลัง6บวก b กำลัง6นะครับแล้วก็บวกอยู่กับสักก้อนหนึ่งเท่ากับ1ลบ 2c ก้อนนี้นะครับเราก็ต้องพยายามดึงตัวร่วมออกมา ซึ่งบังเอิญก็กลายเป็น a กำลัง2คูณ b กำลัง2แล้วก็คูณอยู่กับ a กำลัง2บวก b กำลัง2ซึ่งก็เรารู้ค่าว่าตรงนี้มีค่าเป็น1และ a b ทั้งหมดยกกำลัง2เป็นครับก็สามารถจัดรูป ในเทอมของ c ได้เช่นเดียวกันตัวสุดท้ายครับ a กำลัง10บวก b กำลัง10ก็พี่เอา a กำลัง6บวก b กำลัง6คูณอยู่กับ a กำลัง4บวก b กำลัง4ก็จะออกมากลายเป็น a กำลัง10บวก b กำลัง10แน่ๆแหละแล้วก็อีกสักก้อนหนึ่งก้อนนี้ก็เหมือนเดิมนะครับดึงตัวร่วมออกมาจัดรูปนิดหน่อยให้อยู่ในฟอร์มของ c ก็ได้ออกมาทุกก้อนนะครับแล้วเราก็จับมาดำเนินการตามปกติจับมาลบกันคูณกันนะครับ สุดท้ายก็ได้ออกมากลายเป็น 3c กำลัง2ลบ 9c กำลัง3ทีนี้แนวคิดที่2เนี่ยอาจจะดู ง่ายกว่านะครับอาจจะดูง่ายกว่าเพราะว่าเราหาแค่ a กำลัง6บวก b กำลัง6เท่านั้นเอง เราหาโดยการจับยกกำลัง3ทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็ใช้สูตรหน้ากำลัง3ใช้สูตรหน้าบวกหลังทั้งหมดยกกำลัง3นะครับคือหน้ากำลัง3บวก3หน้ากำลัง2หลังบวก3หน้าหลังกำลัง2บวกหลังกำลัง3มีค่าเท่ากับขวามือคือ1ก็จับ a กำลัง6กับ b กำลัง6ไว้ด้วยกันนะครับแล้วก็ก้อนนี้ก็เหมือนเดิมดึงตัวร่วมนะครับจัดรูปนิดหน่อย ได้ a กำลัง6บวก b กำลัง6เหมือนเดิมนะครับคือ1ลบ 3c ทีนี้ก้อนหลังเนี่ยพี่ก็ยกมาทั้งก้อนเลย แล้วก็สังเกตนิดนึง เอ้ย มันมี a กำลัง8กับ a กำลัง10เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราจับมาไว้ด้วยกัน แล้วก็ดึง a กำลัง8ออกมา มันจะกลายเป็น1ลบ a กำลัง2เหมือนกันครับกับก้อน b ดึงออกมาก็กลายเป็น b กำลัง8คูณกับ1ลบ b กำลัง2แล้ว1ลบ a กำลัง2มันบังเอิญเป็น b กำลัง2พอดีเลย ก็สามารถจัดรูปต่อได้อีกนะครับ ก็ดึงตัวร่วมออกมากลายเป็น a กำลัง2คูณ b กำลัง2ซึ่งก็มีค่าเท่ากับ c a กำลัง6บวก b กำลัง6ก็จะมีค่าเท่ากับ1ลบ 3c ก็จบแล้วนะครับ ก็กลายเป็นเราต้องการหาค่าของ 3c คูณอยู่กับ c คูณอยู่กับ1ลบ 3c ก็กลายเป็น 3c กำลัง2ลบ 4กำลัง3เท่านั้นเองนะครับ ตอบตรงกับช้อย A เลย
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ขอแวะไปดูคลิปความรู้ก่อนนะคะ